ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่องของเรา ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้เรามางานเลี้ยงสังสรรค์ นี่ของศิลปินรุ่นเดอะนะคะ
สว
โอ้โห
สว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ กับพี่นพหน้านวลนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เชิญหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ มาร่วมงานพบปะสังสรรค์อะไรคะพี่นพคะ
ครับ สูงวัยนักดนตรียุค หกสิบ เจ็ดสิบ
อ
อันนี้ก็
ื
แปดศูนย์
ม
แปดสิบด้วยสามรุ่นเลย
สามรุ่น
อ
สามรุ่น
อันนี้เป็นทั้งรุ่นพี่และก็เพื่อนด้วย
ืม ค่ะ
ไม่
คุณ
ก็
รุ่นพี่รุ่นเพื่อน
สัน
ก็เป็นนักร้องนักดนตรีนะคะ
มือคีย์บอร์ดของวง P
เพียงเซเว่น
พี เอ็มเซเว่น
อ่าแสดงว่าหนูยังเป็นวุ้นอยู่ตอนนั้น
เป็น
<laughs> ยังเป็นวุ้นอยู่
เป็น จี เอ็ม ที่โรงแรมพรรณราย
ค่ะ
ผู้บริหารโรงแรมนี้ด้วย
อ๋อ
เป็นผู้บริหาร
ค่ะ
สาเหตุที่จัดงานวันนี้คุณสัน มีจุดประสงค์อะไรครับ
ก็จุดประสงค์คือเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
รุ่นเรารุ่นเจ็ดสิบกว่าเนี่ยเสียชีวิตไปเยอะ
อ่า
นี่เราไปงานศพมาเพื่อนฝูง เอาทุกท่านแล้วกัน
ค่ะ
ก็ปรารภว่าคุยว่าอยากเจอพรรคพวกกัน
อืม
มาสังสรรค์กัน
ค่ะ
เอาเลยว่าเห็นผมมีศักยภาพที่ ดีหน่อยเอาได้เปรียบหมายความว่าเรามีสถานที่ด้วย
มีสถาน
ค่ะ
โรงแรมด้วยเราเลยต้องรับปาก
ที่
รับปากมาจัดงานนี้เพื่อเพื่อนฝูงของเราจริงๆของเรามาอายุเจ็ดสิบกว่าหกสิบกว่าห้าสิบกว่าสามรุ่นงานนี้สามรุ่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ
หกเจ็ดืแปด
ม
แล้วเรา
ก็คือ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะคะ
และอะไรอะไรไม่ว่าเราก็ได้รับความร่วมมือกับสมาคมคนโรงแรมแล้ว
โรงแรม
ค่ะ
ท่องเที่ยวที่มานั่งโต๊ะเมื่อกี้เนี่ยนะครับสำคัญสำคัญแกนนำมีของ
ค่ะ
gift voucher มาให้
อือฮึ
ทั้งทั้ง ใบหยกอาหาร
ใบหยกให้อะไรมา
อาหาร gift voucher ใบหยก
ค่ะ
ที่ไปเชื่อใบหยก
อ่า ราคาพันกว่าบาทสองใบและเรือเรือเจ้าเจ้าพระยาครูซสองใบโรงแรืม
อ ม
ระยองแล้วก็โรงแรม
ค่ะ
สุวรรณภูมิ
อือฮ
อีกอีกอีกทั้งหมดสิบึ ใบอีกอีกที่หนึ่งเพื่อนเปิดหรือช่างดนตรีเก่าที่เขามีพอมีตังเขาเอาเครื่องเสียงมาจับฉลากด้วย
อืม มีทั้งนักร้องแล้วก็นักดนตรีใช่ไหมคะงานนี้ที่มาร่วมงานอ่า
ใช่งานนี้แน่นอนแต่ว่าที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ว่าตอนนี้เรามีคือสปอนเซอร์เช่นคนโรงแรมมาคน ทัวร์ท่องเที่ยวมาด้วยเขาให้
ค่ะ
มาจัดนะ
เกียรติมามาร่วมงานกับเรา
อ
งานนี้ไม่ได้ขายืบัตรนะครับ
ม ค่ะ
อ่าครับครับ
คุณสันนี่มีมี power มากเลย
อื
อยากให้พวกเรามาเจอกันในงานนี้ธรรมดาแล้วพวกเราจะไม่เจองานแบบนี้นะครับ
ม ค่ะ
เจองานศพมากกว่าครับ
งานศพงานแต่งงานหรืองานบวชลูก
นี่ว่ากันไป
นี่
หยอกเย้าเซ้าแหย่ตามภาษาเพื่อนฝูง
อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับคุณสันสันติภาพ
ค่ะนะ
เพราะเราเกิดมา นบรู้เราเกิดมาด้วยดนตรี
นี่
ค่ะ
แต่เรามาโตมามีพอมีกินใช้ก็คนลง
เข้า เข้าวงการมาตอนนั้น อ่า เป็นศิลปินในนามชื่ออะไรคะ
เอ่อวงพยมมุกดาครับ
พยง พยง
มุกดาหนูไม่ดูดูยังไม่เกิด
มุก หนูยังไม่เกิดค่ะ หนูยังเป็นวุ้นอยู่ค่ะ
ไปอยู่มุกดาแล้วก็จะมี
ค่ะ
ในสังกัดก็มีดังๆก็มีดอนสารเบียบ
ถูกต้อง
ค่ะ
รัฐสารเบียบ
เอ่อ
ค่ะ
ธานินอินทรเทพ
ธานิน
นี่รุ่นคุณอาธานินเนี่ยยังยังยังพอรู้รู้จัก
แต่รุ่นพี่เราธานินเนี่ยก็แปดสิบกว่ารุ่นพี่เรา
ยังพอรู้จักอยู่ อื
นี่ก็ยังภูมิใจที่
ม ค่ะ
เป็นนักดนตรีที่ปิดวงมุกดาพันธ์
ค่ะ
เดินสายใต้กลับมาก็เลิกเลยสองประโยค
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้ได้รับความรู้อะไรดีๆมากเลยกับการทำข่าวในวันนี้นะคะก็เลยอยากจะถามว่าเออมีพี่ๆในในยุคนั้นเนี่ยเนี่ยที่เป็นศิลปินเนี่ยมีมีใครกันบ้างคะคือยกตัวอย่างให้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 หนูเด็กรุ่นใหม่ได้ได้ฟัง
ที่ ดังๆใช่ไหม
ค่ะค่ะที่
ก็มี Invisible ใช่ไหม
อาพอได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
Impossible เดี๋ยวก็มาเดี๋ย่วก็มา
D possible
Invisible โอเรียนสไป
แล้วก็
ค่ะ
พี เอ็ม ไฟ
เพีย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครบวงหมดตรงเนี้ย
ไฟ
โอเค
แต่มาไม่ครบวงนะมามาเฉพาะที่มีชีวิตอยู่
มา
เดี๋ยววันนี้ได้สัมภาษณ์แน่นอนนะคะได้พูดคุยกัน
อ่าได้ได้งั้นก็รอ รอสภาพเอ่อเดี๋ยวก็
อย่างอย่างเอกมันนี่ก็เป็นมือกลองอันดับ
วี ไอ พี ครับ
วี ไอ พี เลย
อื
เรียก
ยอดเลย
ม
พี่แหลมมาป่ะพี่แหลม
วันนี้วันนี้โชคดีมากเลยพี่นพชวน
พี่แหลมไม่มามาปูแดง
ปูแดงมาใช่ไหม
มาเนี่ย
ปูแดงมา
เดี๋ยวปูแดงดิฟเตอร์
อืม ค่ะ
เดี๋ยว
เจ้าของวงวิสูตรตุงรัตน์ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวให้เอ่อเก็บภาพก่อนนะใน
ค่ะ
อ่า
งานแล้วให้และนกเพื่อนผมเนี่ยใครมาแล้วก็มามาคุยที
ค่ะ ได้เลยนะคะค่ะหนูหนูในฐานะเด็กรุ่นใหม่ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคนรุ่นเก่าๆนะเรียกว่าอยู่ในวงการมานานแล้วเอก็ขอคำแนะนำด้วยนะคะ
โอเคนะครับ วันนี้ก็ผมก็ อ่า ได้ได้ได้
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
เขาฝากเพื่อนด้วยถ้ามีงานโรงแรมจะทำ
นะคะ
มีทางนี้ทุกเวลา
ข่าวทำอะไรก็เรียกน้องก็ได้
ได้แต่ตอนนี้อยากให้ไปเก็บภาพที่กำลัง
ได้
ได้
เล่นกันอยู่
ค่ะ
โอเค
นี่คือการ jam session นะครับ
หนูหนูหนูมีวงเป็นของตัวเองนะชื่อคณะหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเลยถ้าไงก็เรียกใช้ได้นะคะ
อ่า ได้ได้ได้อันนี้ก็ยังไม่ซ้อมมาเขาเล่นกันเลย
ค่ะ
อะไร
ดูด้วยว่ามันจะเละขนาดไหนดูเอง
อ่า
อ่ะเรามูฟไปข้างในกันเลย
<laughs> โอเค อ่าเราไปข้างในกันเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปียกปากน้ำโพ ครับแล้วพิจารณา คุณเปียกคุณเปียกปากน้ำโพ พูดยาว่าภาพสุภาพสุจา หนึ่งสามแปดป้ายแดง ช่วยไปที่รถหน่อยเพราะว่าคุณตุ๊กกลับไม่ได้นะบ้านแกอยู่สวิสสวิสแกต้องไปดอนเมืองเพราะฉะนั้นกลับไม่ได้เดี๋ยวตกเครื่อง สามกอไก่สอสลาสามห้าหกสี่สองกอไก่นอนหนูสองหกสองสี่ พอสำเภาสอสลาหนึ่งสี่เก้าแปดช่วยไปที่รถหน่อยครับ นะครับช่วยกรุณานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแกกลับไม่ได้แกก็มาโวยผมนะไม่ได้รางวัลแกก็มาโวยผม สมัยก่อนสมัยก่อนใครเคยดูไหมฮะพี่ตุ๊กเนี่ยนะโคตรเซ็กซี่เลย ใส่ hot pants นะ เต้นกันนะโอ้ย ชเวิร์บชเวิร์บขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปหน้าเวทีเลย
ตอนนี้แกก็เซ็กซี่นะครับ
น้ำลายหยดน้ำลายหยด
แต่เซ็กเซ็กอย่างเดียวนะครับไม่มีซี่
อ๋อขายก่อนเดี๋ยวมีขาแก่ ขายก่อนด้วย เต้นเลยนะ
คุณบอกว่า ปล่อยรถได้แล้ว พอจอห้าหนึ่งสามแปด
มาได้ไง และผมว่าในรอบในรอบสิบปีนี้นะไม่มีงานรวมนักดนตรี ได้เยอะขนาดนี้
อ้าวขอเชิญคุณสันติภาพนะครับ ถ้าสันติภาพไม่มาเดี๋ยวสงครามจะมา ขอเชิญสันติภาพ สันเชิญ
ครับก่อนอื่นขอเสียงปรบมือ แก่เจ้าภาพงานนี้นะครับ คุณสันติภาพครับขอเสียงปรบมือนิดนึง
หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว ไอ้เงียบสิวะกูจะพูด เงียบแล้วจะได้ยิน อ๋อวันนี้ วันเงียบสิวะ
เขาเงียบแล้วมึงอะไรไม่พูดเลยเออ
วันนี้ผมได้หลอกเพื่อนๆสำเร็จครับในงาน หลอกมันมาพวกพวกเองมาเนี่ยหลอกเองมาเนี่ย ไม่แน่จริงกูหลอกไม่ได้หรอกนะ และนี่ใครมาคนน่ะ
เขาชื่อคุณบอยฮะ
ก็ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนที่มาในงานนี้จริงๆแล้ว ก็พูดเหมือนเดิม ตายกันไปเยอะแล้วนะเหลือไม่กี่ปีก็จะตายต่อไปเลยจัดงานนี้รุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อไปก็พูดเหมือนเดิมครับ ก็คิดว่าผมถ่ายเทให้ศักดา ที่มีกำลังกำลังที่จะ รุ่นของเขา ไอ้ส่วนรุ่นผม ก็ละชีวิตแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวตั้งแต่พูดมานี่กูยังไม่รู้เรื่องเลย งานนี้เริ่มต้นยังไงถึงได้จัดงานนี้ได้รวบรวมเพื่อนๆมาเนี่ยเพราะอะไร
ก็นี่ไงเริ่มต้นกูกูจะซื้อรถคันใหม่เนี่ยแหละ
อ๋อ
โอเคอย่างนั้นก็อธิบายให้ฟังสั้นๆว่าที่มางานนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับงานสูงวัยเนี่ย เราก็พวกกันรวมกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราจะไม่มีการขายบัตรเพราะงานเราไม่ได้คอนเสิร์ตที่จะขายบัตรด้วยแล้วกันที่มาเนี่ยสปอนเซอร์ช่วยเยอะแยะหมดนะครับก็ขอบคุณท่านด้วยและขอบคุณคุณสำเล็กนะครับทุกงานมาหมดนะครับและที่สำคัญสำคัญที่สุดนะครับ ผมขอพูด ไอ้ไอ้ตอนไหนตอนไหนตอน
ตอนอยู่ไหนตอนอยู่ไหน
ตอนไหนวะ
ตอนอยู่ไหนวะอ่ะพูดเลยพูดเลยเดี๋ยวมาเอง เขายังไม่กลับอยู่แล้วยังไม่กลับ
ตอนไหนวะตอน ไหนวะผมไม่รู้ไอ้ตอนไหน
น่าจะเดินไปเที่ยวไม่กลับหรอกไม่กลับอยู่แล้วไม่กลับอยู่แล้ว เอาพูดเลย
งานนี้ ผม happy ครับผมไปตอนไม่มีอะไรกันนะครับ happy เพื่อนกันตลอดอ่าโอเคนะครับคนอื่นก็เข้าใจนะครับเข้าใจนะครับ
วันนี้ผมบอกจริงนะที่วันนี้ผมมาเนี่ย สันโทรไปหาโดยตรงเลยแล้วก็บอกว่าเพื่อนทุกสิ่งทุกอย่างเราคบกันมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรบาดหมางในใจต่อกันนะครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมาแล้วก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอไปนะครับขอบคุณมากเพื่อน
และก็เราจะรักกันตลอดไป
เดี๋ยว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 แป๊บนึง มา อาจารย์ออสมาอาจารย์ออสสรายุทธมานิมนต์หน่อยดิ
มันเป็นกรรมการนี่มัน นี่กรรมการทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่บางคนบอกเฮ้ยมันจะเข้ามาได้ฮะบอก เฮ้ยถ้ามึงรู้ว่าไม่เข้ากันนี่แสดงมึงตกข่าวนะ
อ่า
อ่าเราตกข่าวจริง
เพราะเราเชื่อมาตลอด และรุ่นต่อไปเดี๋ยวพฤศจิกานะครับผมจะจัดที่ศูนย์โรมานะครับ
และ
แล้วเราจัดต่อส่งส่งต่อให้ศักดา พวกเราเป็นสปอนเซอร์ให้เขาเป็นที่ปรึกษาให้เขา
รุ่นเรานี่เป็นรุ่นที่แบบบุกเบิกมานะครับแล้วต่อไป เราจะส่งต่อให้รุ่นน้อง มาดำเนินการต่อนะครับซึ่งงานพวกนี้ไม่มีวันจบนะครับ เปรียบเสมือนชื่อวง Infinity ซึ่ง Infinity เขาก็ไม่เคยจบเหมือนกันนะครับชัดเจน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ถือว่า happy นะเพื่อนเพื่อนเก่าๆมาเจอกันนะ
happy แต่ไม่ได้ปี้
อ่าไม่ต้องปีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวแทนของสื่อมวลชนเนี่ยจะมากล่าวสดุดีงานนี้นิดนึงป๋าสันติภาพให้สื่อมวลชนมากล่าว
เออลืมไปว่าท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนแห่งกาญจนบุรีนะครับ ผมลืมไปมาในหัวค่ำแล้ว ให้เกียรติงานนี้มามาขอคุยกันครับ
อ่าสวัสดีครับ ป๋าป๋าป๋าเชิญป๋าป๋าสันติภาพยืนก่อนครับ
นายกสื่อมวลชนแห่งจังหวัดกาญจนบุรีอ่า
เอ่อเดี๋ยวเอ่อสวัสดีครับเอ่อขอแนะนำตัวนะครับ
นี่จะเล่นจังเลยอยู่เล่น
อ่าสวัสดีครับอ่าผมดรรักชาติสุขเรมครับเป็นประธานสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยวอาเซียนและก็นายกสมาคมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับกราบขอบคุณป๋าสันติภาพและพี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านครับวันนี้มารวมพลัง ร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้เกิดประโยชน์สุขแก่พี่น้องทุกท่านนะครับผมเออวันนี้ผมดีใจมากเอ๊ะวันนี้ผมติดงานบวชหลานผมที่เอ่ออยุธยาแต่ป๋าสันติภาพเชิญมาผมต้องมาครับเพราะผมกับป๋าสันติภาพรักกันมากครับแล้วก็รักพี่น้องทุกคนนะครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไทย โย ไทยโย ไทยโยขอให้ทุกท่านจงเลยนะครับกราบขอบคุณมากสวัสดีครับ
ก็เป็นคำกล่าวเล็กๆน้อยๆจากท่าน
เชิญเชิญดนตรีต่อครับ
ด็อกเตอร์